สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกขนมคุกกี้มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เรียงปลายริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดได้นะคะที่ความยาว สิบเอ็ดเซนติเมตรครึ่งค่ะ แล้วก็พับลงไปนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราจะเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาก็จับตรงรอยพับเอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ แล้วเราก็กางออกค่ะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ พับมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือให้สอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างให้สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่ทางด้านบนค่ะ ก็นำปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปนะคะ ทางซ้ายค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นค่ะ เส้นที่เราทำนะคะเนี่ยค่ะ สอดลงมาแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกขวาค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางซ้ายค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางซ้ายมือค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางซ้ายค่ะ สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานของเส้น ปลายริบบิ้นเราก็จะไปทะลุออกนะคะทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางขวามือนะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมานะคะทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกนี้นะคะเนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะมานะคะ ทะลุนะคะด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้นะคะ เราก็จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นก็จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้ายค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำนะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้หมุนไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นนะคะ ให้กลับมานะคะทางซ้ายค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นนะคะให้หมุนไปทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้ายค่ะ แล้วเราก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะ ใช้จะใช้กรรไกรตัดปลายริบบิ้นทั้งแปดเส้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัดเฉียงเฉียงเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดปลายริบบิ้นสับไปสับมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ